บาดแผลคราวนี้รู้ดีว่าหนัก
ครบเครื่องอ่ะ
อืม
ถือว่าเป็นหนึ่งของยอดฝีมือในรายการเลยนะ
นี่โอ้โห
น้องดรีมร้องมาต้องบอกว่ายิ่งร้องยิ่งดีขึ้น
ปกติผู้หญิงพี่ไม่ค่อยชมนะคะแต่ว่าหนูเป็นคนแรกที่พี่จะบอกว่ามันดีมาก
นี่
กลับมาสู่รายการของเรานะครับ
ครับ
ใครได้เป็นแชมป์ในวันนี้เดี๋ยวจะได้รู้กันละ
ใช่
นะฮะช่วงนี้ก็เป็นรอบของการประชันเสียงดีนะครับ
ครับ
จากทางฝั่งพิษณุโลกของฝั่งผมก่อนก่อนอื่นไปคุยกับตัวแทนก่อนนะฮะคุณทองม้วนพันธุรีนะครับเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมอแขสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งห้าแสนจะไปทำอะไรฮะ
กองทุนผู้สูงอายุและบำบัดผู้ที่เคยติดยาเสพติดค่ะ
ครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นผู้สูงอายุที่ติดยาเสพติดก็เราจะยิ่งบำบัดเลย
จะตรงเป๊ะ
อ่ะโอเค
ใกล้จะได้อยู่แล้วอีกนิดเดียวนะฮะใกล้แล้วนำอยู่ด้วยสองร้อยต่อร้อยคะแนนนะครับ
อ่ะเชิญน้องดรีมเลยครับเชิญครับ น้องดรีมจากพิษโลก
มาด้วยมาดเหมือนนางงาม
อ่าเพราะว่าทำดีมาตลอดแล้วหลายรอบนะฮะกรรมการก็ชื่นชม
จ้า
นะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นนะคะ
แต่ทำให้เต็มที่นะคะเมื่อกี้เพื่อนๆทำกันไปเต็มที่แล้วนะครับอ่ะถึงตาเราบ้างวันนี้เตรียมเพลงอะไรมาร้อง
กล่อมแม่ค่ะ
กล่อมแม่เป็นเพลงของใคร
ปานธนพรค่ะ
ปานธนพรนะฮะอันนี้ออกแนวลูกทุ่งหรือออกแนวสตริงเนี่ย
ก็กึ่งค่ะ
กึ่งกึ่งนะอ่าโอเคได้ครับ
เอาละ
กรรมการฟังดีๆเลยนะฮะ
นี่ฟังเขาจะกล่อมเธอแล้วเนี่ย
กล่อมแม่กล่อมแม่
กล่อมแม่
แม่
แล้ว
อ่าพบเลยนะฮะน้องดรีมจากพิษณุโลกนะครับกล่อมแม่
เชิญ
ครับ
สวัสดีค่ะ ลมโรยโชยแผ่วนานแล้วแม่จ๋าลูกไม่ได้กลับมา นั่งชิงช้าอันเก่า ชิงช้าหน้าบ้าน วันนี้มันดูเหงา เฟื่องฟ้าลาต้นหล่นกราวอกเรา สะท้อน วันเวลา ติดปีกหลีกบิน หูยังแว่วได้ยิน เสียงแม่ กล่อมนอน โอละเหง ลู กเอ๋ย เอ๋ยลูกเอ๋ยจงนอน เหนื่อยไหม แม่ ร่างกายคงอ่อนแอ พักผ่อน บ้างไหม ห่วงนะ แม่ เห็นแม่ดูอ่อนแอ แล้วลูกใจหาย ไม่เคยบอกแม่เลยว่ารักเท่าใด ปากแข็งเหมือนใคร แม่ก็รู้ตัวดี เหนื่อยมานักแม่พักเสียทีต่อจากวันนี้ลูกจะกล่อมแม่นอน แม่เอ๋ยนอนเถิดนอนเสียแม่ ให้ลูกดูแล ลูกจะกล่อมแม่นอน แม่เอ๋ยนอนเถิดนอนเสียแม่ ให้ลูกดูแล ลูกจะกล่อมแม่นอน โอละเหง แม่เอ๋ย แม่เอ๋ยจงนอน
โอ้โห ร้องไห้ทำไมล่ะ <laughs> โธ่ ร้องไห้ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ร้องทั้งเดี๋ยวร้องทั้งลูกทั้งแม่เลยตอนนี้
เอาแม่แม่อยู่ด้วยแม่ก็ร้องไอ้ลูกอยู่แล้วลูกก็ร้อง
อ่า
ตกลงกล่อมใครกันแน่อ่ะฟังแม่ตั๊กก่อนดีกว่าแม่ตั๊ก แม่ตั๊กว่าไงครับแม่ตั๊ก
น้องน้องน้องดรีมคุณแม่มาด้วยใช่ไหมคะ
เคลิ้มไหมจ๊ะ
นั่นไงแม่นั่งร้องอยู่
เนี่ยคุณแม่แม่ร้องไห้อยู่นั่น
อ๋อคุณแม่
นั่นน่ะ
นะ
นะจริงๆแล้วโอ้โหคุณแม่ จริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่เอ่อมันต้องใช้มันต้องโชว์เสียงนะคะพอ
ฮะ
ฮะ
สมควรเลยทีเดียวแล้ว
ฮะ
ฮะ
ก็น้องดรีมเนี่ยเป็นคนที่มีเสียงเพราะ
ครับ
ด้วยเพราะว่าพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเชื่อ
อ่า
ฮะ
ว่ามันต้องผ่านการคัดเลือกมาจนถึงตรง
ชนะมาเยอะแล้ว
ฮะ
นี้มาเยอะแล้วนะ
ฮะ
แล้วเป็นคนที่มีอารมณ์เพลง
ครับ
ดีมากเลยทีเดียวนะคะแต่ถ้าถามพี่พี่ชอบ
อืม อืม
นะคะร้องแล้วมันซาบซึ้งขนเนี่ยขนแขนมัน
อ๋อ
stand up
ลุกเลยขนลุกเลยนะ
ขนลุกเลยร้อง
ขนลุกเลย
เพราะมาก
ขนแขนยืนตั้งตรงเลย
ตั้งตรงก็ยังยืนยันนะคะว่าว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าไม่ได้เป็นนักร้องอาชีพแต่ว่าร้องได้ดีมากเลยทีเดียว
เข้าถึงอารมณ์
เข้าถึงอารมณ์นะคะชอบ
โอเคครับอ่ะพี่พี่พี่แอด
ฟังคุณพ่อบ้างคุณพ่อ เป็นไงฮะแม่ขนลุกไปคนแล้ว
เสียงใสน่าฟังสะกดคนดูได้เลยนะครับวันนี้ถือว่า ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ ถึงได้ร้องไห้ออกมานะครับน้องดรีมความฝัน ตั้งโจทย์ไว้สูงทีเดียวโจทย์ที่ยากสำหรับน้องจาครับแต่เชื่อว่าน้องดรีมวันนี้มีโอกาสมีโอกาสที่จะไปฝั่งฝันได้ครับ
ครับอ่าโอเคครับ
ชื่อดรีมแล้วนะ
ครับ อ่าอีกแม่แม่ตั๊ก แม่ตั๊ก
แม่ตั๊ก
แม่ตั๊กครับเชิญครับ แม่ตั๊กของลูกผู้
ก็
อินนะอินอิน
ก็เกือบ
กระโถนไหมกระโถน
หายแล้วค่ะก็เกือบจะร้องตามน้องเหมือนกันพี่แมวรู้สึกว่าครั้งนี้รู้สึกจะดรีมจะเตรียมตัวมาดีนะพี่ต้องรู้สึกอย่างนั้นเลยนะคะเพราะว่าตอนเขาร้องเขาตั้งใจมากเลยค่ะแล้วเขาก็จะส่งอารมณ์ไปกับแม่ของเขาอะคือเขาส่งไปเราเรารู้ถึงตรงนั้นได้เลยอะไรเงี้ย ถึงจบปุ๊บร้องปั๊บเลยไงมันอารมณ์มันเข้าถึงไง
เออแต่สะกดเก่งนะ
เนี่ยร้องไห้กันเยอะเลยนะไม่ใช่ว่าคู่หนูกับแม่เท่านั้นนะร้องไห้กันหลายคนเลยนะคะวันนี้พี่ตั๊กพอใจกับผลงานของน้องดรีมค่ะครับ
โอ้ไม่มีที่ติเลยสามคนแล้วนะ ยังไม่มีคำติเลย
ครับต่อไปเป็นอาเจกชัยเชิญครับ
ไม่เคยผิดหวังกับน้องดิมจริงๆเวลาน้องดิมร้องเพลง
ครับ
เพลงนี้ทำให้นึกถึงเพลงจริงที่ชื่อว่าซื่อสังจื่อโยมามาเฮาซื่อสังจื่อโยมามาเฮาโยมาที่ให้จื่อเสียงเกิน
ความหมายคืออะไรเนี่ย
นึกถึงพระคุณแม่แม่มีบุญคุณสูงสุดและน้องดรีมไม่ได้บอกว่าแสดง acting จนเยอะแต่นิ่งๆแต่ถ่ายทอดทางสีหน้าทางสายตาเป็นหลักเมื่อกี้พี่ดูและน้ำเสียงของหนูเนี่ยนี่ผ่านคุณแม่ทั้งสามด้านนี่ร้องไห้กันหมดเลย
ครับ
แล้วส่งไปถึงข้างหลังก็คือคุณแม่แท้ๆไปสะดุดอารมณ์นิดเดียวไปมองหน้าต๊อกแท็กซะก่อน เอ้ยดูสินะฮะนั่นหมายความว่าวันนี้น้องดรีมนะครับเอาใจพี่ไปเลยเต็มร้อยครับผม
โอเคโอเคโอเค
พี่ภูเชิญเลยพี่ภู
พี่ชมเชิญ
ชมเชยหรือชมเชยพี่
ชมเชยฮะชมเชิญได้เลย
วันนี้น้องดรีมร้องถ้าจะให้หาที่ติก็หาได้นิดหน่อย
อ่าโอเค
มีช่วงเสียงวูบความต่อเนื่องของระดับเสียงนะฮะมีบ้างเป็นบางจุด
ครับ
แต่ว่านั่นเป็นเรื่องเล็กน้อยไปในทันทีเพราะว่า เพลงเนี่ยความสำคัญมันอยู่ที่อารมณ์เพลงนะครับสำคัญที่สุดแล้ววันนี้อารมณ์เพลงของน้องดรีมสมบูรณ์มากสำหรับผมกดให้ทุกไลค์ที่มี
นี่ โอเค กดให้ทุกไลค์ที่มีนะครับแต่ทางบ้านจะว่ายังไงเพราะว่าวันนี้คะแนนของกรรมการนะครับมีความสำคัญระดับหนึ่งแต่ว่าทางบ้านนี่จะถ้าหากว่าเชียร์
ขอเรียนเชิญทุกท่านว่าเป็นทำตัวเป็นกรรมการด้วยถ้าท่านฟังแล้วชอบใครท่าน
ถ้าชอบพิษโลกชอบน้องดรีมเบอร์อะไรลูก
พิมพ์หนึ่งนะคะแล้วส่งไปที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหกหก ค่ะ
นะครับอ่าโอเคช่วยกันหน่อยนะฮะวันนี้พิษโลกจะเป็นผู้ชนะหรือไม่อยู่กับท่านผู้ชมทางบ้าน
และน้องจา
น้องจาคนสุดท้ายจากเพชรบูรณ์
หน้าตาหนักใจหรือไม่นะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาฟังคนสุดท้ายของเพชรบูรณ์ครับ
และนี่คือช่วงยามาฮ่าพาไปดู
วันนี้กิฟและบวยเดินทางมาถึงรังสิตทีเดียว
มาทำอะไรครับคุณบวยครับคอนโดเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เป็นที่รวมตัวกันของหลายๆโรงเรียนมารวมตัวกันที่นี่ครับ
หลายๆโรงเรียนเหรอ
สุดยอดเลยอ่ะ
เยอะขนาดไหน
มีเป็นร้อยอ่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือกลุ่มคนรักเข็มกลัดโรงเรียนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแต่ละท่านชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อชื่อลงครับ
ขนมปังครับ
แบงค์ครับ
ที่เราสะสมมีอะไรบ้างครับ
ของผมจะเป็นเน้นพวกเข็มมัธยมที่เป็นเนื้อเงินแท้ครับ
ครับทำไมฮะมันต้อง
เอ่อมันเหมือนกับเอ่อของที่เป็นเนื้อเงินแท้มันจะมีทำมาแต่สมัย สองพันสี่ร้อย ปลายๆ
ของผมจะเป็นสังหวนขาดเข็มกลัด
การที่เราสะสมของพวกนี้เนี่ยความสุขที่เราได้จากการสะสมเนี่ยมันคืออะไรครับ
มันเป็นสิ่งที่เราเคยผ่านมาเคยพบมาทุกอย่างก็คือความทรงจำอยู่ในของพวกนี้
และอย่างคุณขนมปังน่าสนใจมาก
คือทุกวันนี้คือไม่ได้ขอเงินที่บ้านครับคือเอาของพวกนี้มาแลกเปลี่ยนเป็นเงินเอาเงินมาจ่ายค่าเทอมนี้คือของพวกนี้จริงๆแล้วมันมันไม่ใช่แค่ของสวยงามอย่างเดียวมันสามารถศึกษาประวัติศาสตร์ของแต่ละโรงเรียนมาได้ว่าโรงเรียนนี้เขาเปิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ย
ยังไงก็ต้องขอบคุณทั้งสามท่านนะครับที่สะสมอย่างจริงจังเป็นตัวจริงขอบคุณมากครับ
ครับผม
และสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดนะครับที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับส่งเรื่องราวของคุณนั้นมาตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับเรื่องไหนได้ออกอากาศนะครับรับเงินรางวัลจากยามาฮ่าไป
สามพัน บาทและแน่นอนครับติดตามเรื่องราวดีๆกับกิฟและบวยในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนกับช่วงยามาฮ่าพาไปดู